เป็นเฮียอะไรไอ้สัตว์
ไอเวเข้าเมือง
อะไรของมึงเป็นไรเนี่ย
อะไรมึงรออะไรเป็นเฮียอะไรไอ้สัตว์แหมแหลบแป๊บเดียวมาหนามบินเลยนะไอ้เด็กเฮียแจ้งไปก็เท่านั้นไม่มีหลักฐานไม่มีหลักฐานอะไรอ่ะเว้ยมันโพดบังเอิญเนาะบังเอิญพูดมันกล้าเล่นเต็มระบบเลย เพราะมันรู้ไงว่าเพื่อนมันจะตายมันจะโดนใบอยู่แล้วเพื่อนมันอ่ะ
บินล่างวะเนี่ย
ใช่
มันเป็นแบบว่าภาพไม่ตรงเว้ยที่เขาไม่ได้รถชนอ่ะ
แบบเป็นรูปอย่างเงี้ย
มันคนละเรื่องกันเลย
ชน
มันไล่บัมแต่ต้นเลย
แต่เขามีทีซีนั่งมาแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ดูไว้ก็มาเถอะพี่
ใช่
โอริโอ
เขาบอกทีซีเขาบอกว่าเขานั่งมาด้วยกันแล้วทีเนี้ยก็มีปากเสียงกันอยู่หน้าโรงพยาบาลนะครับ
เซล่าเขาเป็นแฟนโอซิต้าโอริโอนะครับพี่ระวังตัวด้วยนะ
รวมไหมล่ะพี่
แต่ที่มีปากเสียงก็เพราะการกระทำของฝั่งนั้นก่อนไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยมันเต็มสนามบินล่างเลยว่ะ
ฮะ
เนี่ยผมวนอยู่กับมันเนี่ย
อีกไหมเนี่ย
พูดจริงไม่ได้แกล้ง
รู้มือแล้ว
ออกได้ขวา
ใช่เหรอครับพี่
พวกมัน
จริง
ๆ เอาไว้โชคดีไว้ฟังน้อง
ออกได้ทาง
อะไรมันคิดว่าผมเป็นพวกมัน
ดีน้องไอ้เหี้ย
โชคดีเว้ย
ท่านทำเหี้ยเลยอ่ะกูตายแล้วอ่ะ
ไอ้21แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
อะไร
ไปทางไหนมากี่ยอดครับดิ
2อ่ะเนี่ย
โอเคคุณรีซอร์คุณไม่ได้ปิดวอลใช่ไหมบอกที
กูไปไล่ช่วยเคสขำๆ
โอ้ยเฮียมึงแบบ
มือปืนด้วยเหรอ
มารับดิ
แต่กูบัมหมดอ่ะ
ขนาดไม่มีเรา
ยอมมารับดิ
เกมเลยนะ
ย้อนรอดไหมย้อนหนีไปเลยก็ได้
พี่ล้มเหรอ
ไม่ล้มมารับดิ
สรุปให้ไปหนามบินล่างอยู่ไหมครับ
ไม่ต้องมาไม่ต้องมา
โอเค
มันรู้มากกูแช่งแม่งเลย
ฮอเปล่ามันมีฮอนะฝั่งนู้นมันมีฮออยู่
สู้รถมาคินยอดได้ไงวะเนาะแรง
ฮอ
มันไม่ทันนะไม่ทันนะออกทันนะออกทันเดี๋ยวกูยิงให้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 
บอกไว้ก่อน
เคสแรกมันจะเห็นได้ไงอะในแลบเนี่ยมันจะเห็นได้ไง
ได้เข็มขัดพี่ต๊อด
เห็นรถหรือเปล่าไม่ได้เอารถลงน้ำเหรอ
เอ้เต๋ยมึงอยู่ไหนเต๋ย
ครับ
พี่ลืมเลย
ใครแลบดิพี่ต้องฟังนะไม่มีใคร
ลวงขับเลยไปโอ้รอกูด้วยรอกูด้วยย้อนรอกูด้วย
ตอนอยู่ข้างหน้าไงนึกออกใช่ปะ
ไอ้เต๋ยมึงอยู่ไหนอะ
กูอยู่เนี่ย สระว่ายน้ำเนี่ย น้ำอยู่
เฮ้ยกูไล่เคสแล้วกันไอ้สัตว์อยู่ตรงกูเลย
เดี๋ยวได้
มาดิ
เลยสัตว์ทางเข้าเมือง
มาดิมาดิ ล่วงแตงหนึ่งแตงหนึ่ง เหินเล่ยอด
สวยสวยสวย
น้องชายในเจล มึงแรงอยู่แล้วแล้วเข็มขัดด้วยน้องชายเอ้า
เฮ้ยพี่ โดนหนักโดนหนักโดนหนัก
แตก
ทางบ้าน
สวยยอดสวยมากน้องน้องชาย
ตรงยาว
ยิงให้ยิงให้
ไปไหนนี่
ตรงยาว
เฮ้ยผมเลยเข็มกันแล้วพี่ต๊อด ไอ้เหี้ยรถอย่างกากเลย
ขึ้นมา
มันช
ได้เวลาพี่ชูพี่ต๊อดไป
เขากังหัน
เชื่อใจพี่
ล่วง
อีกหนึ่ง มาดิ มาดิ
เขากังหัน
มาดิ พี่กูไว้ลายเว้ย ดูดี
ตำรวจเยอะไหมครับ
ตำรวจแล้วเป็นฝูง
เฮ้ยหนามบินล่างโดนนะ
พี่เต๋ออยู่ไหนพี่เต๋อ
โอ้ยเนี่ย
สองทีให้ละ
มันก็โดนปล่อยโดนไป
มาว่ะ
รอดก็รอด
ถูกต้องไปเลยพี่ชาย
โอ้โห
อย่างโง่ไอ้เหี้ย
สองเลยสองเลย
เป็นเฮียอะไรไอ้สัตว์
ไฮเวย์เข้าเมือง
อะไรของมึงเป็นไรเนี่ย
อะไรมึงรออะไรเป็นเฮียอะไรไอ้สัตว์
อย่างโง่ไอ้เหี้ย
ไอ้ 15น้องอยู่ฝั่งไอ้เนี่ยจะเข้าปั๊มโกลวง
ข้างเลยเนี่ยเฮ้ย
โกลวง
ไอ้เหี้ยใครโทรเกมจัดเลยไม่กดเคสด้วย
โง่จัดเลย
อยากจบไวเปล่า
ไม่กดเคส
ซื้อเรื่องแต่ฟรี
โอ้ โง่สองเลยเฮียมึงเอา สวยยอด สวยไปน้อง กลัวยากันหมดอีกเว้ย โอ้
สวยสวยจัด
สวยไอ้ที่อย่างโง่เลยไอ้ควาย
ข้างจัด
ห่อเลยห่อเลยใครขับรถแรงกับพี่ขับกบไม่ได้
รู้มากเด็กเฮีย แหมแหลบแป๊บเดียวมาหนามบินเลยนะไอ้เด็กเฮีย แจ้งยังไงอะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ บอกไปก่อน บอกตะวันแบบ
พี่ไม่มาดูพี่อิวกับพี่โอมที่สระบุรีหรอครับ ผมรออยู่
แป๊บนึงนะครับผมตอบนายกอยู่อุ้ยขอบคุณ100ครับพันธพงศ์ผมครับ แป๊บนึงนะ ขอบคุณนะครับ100 แจ้งไปก็เท่านั้นไม่มีหลักฐานไม่มีหลักฐานอะไรอ่ะ เว้ยมันโพสต์บังเอิญเนาะ ไอ้เหี้ย บังเอิญพูด เว้ยตอนแรกอยู่อะไรวะตอนแรกอยู่ไอ้นี่ จะไปรวมไอ้แลบ แม่งอยู่หน้าแลบซ่อมรถอยู่ พอเจอมันแลบ ไปสนามบินล่างไอ้แฟงบอกเจอมัน แม่งขับมากันเต็มเลย รู้มือมันรู้มืออยู่แล้วมันพร้อมไปอยู่แล้วพวกแบบเนี้ย ยอดมันขับไงมันตกรถตั้ง3 รอบไปยอดอะ ไปแลบก็เจอไปหนามบินล่างก็เจออีก แจ้งมันจะบอกว่าขับรถเล่น มันดูมันถ้าสงสัยเราได้
2D ที่โอเรโอ
มันก็ลองย้อนกลับไปดูดิแค่ไม่กี่นาทีเองคนดู อ่ะคนดูฟังผมนะคนดูฟังผมดีๆนะ คือตอนแรกอยู่ไอ้ตรงที่ตัดไม้ถูกไหมเอ้ยเบาๆหน่อยดิ ตอนแรกอยู่ตรงที่ตัดไม้ถูกไหมพอที่ตัดไม้เสร็จปุ๊บ ผมมากับยอดนั่งมาขับมาทางรถไฟ มันลงซ่อมรถอยู่ไอ้ตรงถนนอ่ะหักขวาปุ๊บขึ้นเขาที่ชนนู่นชนนี่เสร็จปุ๊บไปรวมไหนต่อจะไปรวมไปไฟ บอกไปหนามบินล่าง ไปหนามบินล่างปุ๊บขับมาตอนแรกไม่มีใครถูกไหมขับมาทั้งเหินทั้งอะไรไม่มีใครตามมาด้วย ถูกไหมและทีนี้พอผมบอกว่าใครมาถึงยังอะไรพอไอ้แฟงมาถึงยังพอไอ้แฟงขับเข้ามาฮะปุ๊บ ไอ้แฟงบอกว่าพวกมันมาเต็มเลย แล้วมันมาตามใครอะมาดูใครอะ คนอื่นยังมาไม่ถึงเลย อ่ะคนดูเอาง่ายๆถ้าเป็นคนดูอะคนดูคิดว่าคนดูจะไปเฝ้าอยู่ไหนอะ อ่ะแก๊ง40คนก็จริงอะ ส่วนใหญ่มันไปเจอเพื่อนๆเราที่ไหนที่บ้านถูกไหม มันก็ต้องไปดักบ้านอยู่แล้วแหละถูกไหมล่ะ นี่บังเอิญพูดไอ้เหี้ย มันกล้าเล่นเต็มระบบเลย เพราะมันรู้ไงว่าเพื่อนมันจะตายมันจะโดนใบอยู่แล้วเพื่อนมันอะ ไอ้ที่ผมแจ้งไปอะไอ้ตัวสไนอะเอาง่ายๆมึงไม่ต้องถามหาหลักฐานหรอกมึงเห็นคนในแก๊งเราไหมวันเนี้ยที่เข้ามาเขาบอกว่าไงเขาบอกว่าเมื่อวานเนี้ยเขาเข้ามาฟาร์มอะ เขาเข้ามาในเกมอะ แล้วทีเนี้ยเขาเข้ามาแป๊บเดียวอะเขาไม่รู้ว่ามี story เขาโดนอุ้ม เป็นเคสแรก แล้วเข้ามามีเพื่อนเราไหมไม่มีมีผมคนเดียว และผมอยู่ท่าเรือล่าง มันขับมาเจอผม มายิงผม20 กว่าคน แล้ว stream ไหมอ่ะ stream ก็นั่นเด ก็นั่นเด ก็ผมบอกแล้ว ผีเห็นผี ไอเนี่ย stream มายันโชดเจ็ดชั่วโคตรเล่าตรงเลยไอ้เหี้ยใครจะไม่รู้เนาะ มีอีกอย่างหนึ่งอ่ะต้องแกล้งโง่ให้มันอ่ะ แล้วบอกว่าผมไม่รู้หรอกครับ อาจน่าคุณนพงศ์คุณน่าจะเดามาถูกแหละมั้งครับ stream มาเท่าไหร่แล้วไอ้เหี้ย เนี่ยมัน ticket ไปแล้ว ผมให้เขาดูแล้วนะ ผมให้เขาดูแล้ว แต่ไม่น่ารอดครับคนนั้นน่าจะไปหวันแน่นอนครับ คนที่ผมแจ้งไปอ่ะ แล้วผมเอาจริงด้วย เดี๋ยวเขามาขอ overlay เดี๋ยวเขาขอ overlay ตรงนั้นแน่นอน และไอคนที่มาเจอผมไอตรงที่สนามบินล่างด้วย ว่าทำไมมันมาสนามบินล่าง พอมี overlay ยังไงมันก็มีเสียงวออยู่แล้วว่าเอ้ยมึงไปดูสนามบินล่างหน่อยดิมันต้องมีอยู่แล้วว่าจู่ๆจะขับไปสนามบินล่างเลยมันไม่ใช่ อ่ะมันต้องมีอยู่แล้วแล้วมันก็ต้องมีคำตอบให้เขาด้วย ถ้านายกถามอ่ะ มันสงสัยได้ อืม ก็ตามที่คนดูเห็นน่ะ จะเชื่อไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรก็ตามที่คนดูเห็นนะครับ เพราะว่าผมว่าคนดูไม่โง่อยู่แล้ว คนดูรู้อยู่แล้วมันดูออกอ่ะ ของแบบนี้มันดูออกเว้ย ต่อเนี่ยถ้าผมไม่ stream มันถ้าผมบอกไปสนามบินล่างอ่ะมันก็ไปนะแต่ตัวผมไม่ได้อยู่สนามบินล่าง ผมอยู่เมืองบน ถ้าผมไม่ได้ stream หาผมไม่เจอหรอก ลองดูดิ
พี่ครับ น้องพี่ชื่อหลุยหรือชื่ออดัมหรอครับ
คิงแบนมันเลยครับพวกฝั่งดำ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยม หลังบ้านพวกกัน
เชื่อดำครับ ขอบคุณมากครับ อดัมละลักหน้าด้วยนะ เติมไปด้วย หรือดำ2 โลก็ได้ ปิดแชทขาวเลยพี่ ก็แบนมันออกไปเลย ซีเรียส ตั้ง5,000 กว่าคนมันไปแค่คนเดียวเขาไม่เป็นไรหรอก อืม ไม่แล้วถ้ามันมาหามันมาคันหนึ่งสองคันพอเข้าใจว่ามาหาแต่อันนี้มาเต็มแปลกๆก็ไอ้แฟงบอกมาเต็มเลยอ่ะ โอ้เดี๋ยว อยากชนะเนาะแค่20ใบเฮีย กูไอ้แก๊งใหญ่เจอพี่โนฮักหน้าเด้ โอ้ยแก๊งอันนี้แก๊งมันเด็กมันเล่นกัน เฮ้ยมึงเล่นให้มันสมเป็นแก๊งใหญ่หน่อยดิ มันยังไม่รู้ตัวมันอีกนะว่าโดนเขาหักหน้าไอ้เหี้ยแล้วเมื่อวานนี้จะแต่งตัวเป็นลุงเหี้ยสภาพแต่งยังไม่เหมือนเลยไอ้เหี้ยใส่หนวดใส่ผมสีขาวจะทำตัวเหมือนลุงไอ้เหี้ย แซ่เนมเขายังไม่รู้ชื่อมึงเลยไอ้เหี้ย ไว้ก่อน อยากมีบทไอ้เหี้ย เมื่อวานเนี่ยจำได้ไหมหน้าทีซีอ่ะ ในทีซีอ่ะ
ผมพูดจริงนะ เซล่าเป็นแฟนโอซิต้าโอริโอ พี่ไปแถวรังสิตก็ระวังตัวด้วยนะ
ไม่กลัวหรอกครับ เอ้าตำรวจเห็นไหมนี่ เออโชคดีเว้ย มึงโง่จริงๆนะ ไอ้เหี้ยครับมาอย่างโง่เลยครับ เอาไงมึง มันมากันเต็มอ่ะมันเหมือนมันเล่นแบบเหมือนแก๊งใหญ่เขาตีกันอ่ะแบบโอ้กูต้องพร้อมวันนี้กูเจอกับ JK 20ใบแล้วมันไม่อยู่กูจะตีโชว์ซะหน่อยโอ้โห มันคงภูมิใจอ่ะเนาะแบบเอาหน่อยเว้ยทำผลงานหน่อย แล้วมัน stream ด้วยกูบอกเลยเอาพวกมันหน่อยดิกี่ใบ20กี่ใบนะ20 20พอ เอ้ยแต่วันนี้เขามาเขาน่าจะมา40นะ JK เขาน่าจะพร้อมนะ งั้นเอา ไม่ต้องไปซื้อเรื่องมันก็ได้หรอกอย่างนั้นน่ะ เราไฟใหญ่เราทีไรเราก็เพตลอดเลยฝีมือพวกเราไม่พัฒนาเราแต่งงัดร้านกันน่ะ เราเอาแต่งัดร้านกันน่ะ ก็เราไม่ซ้อมอ่ะเราเฝ้าแต่สมบัติอ่ะ กลัวแก๊งในเมืองจะมางัดเพชรฟ้าอะไรอย่างเงี้ย ผมเข้าใจแล้วคนดูฟังผมนะ ฟังผมดีๆนะ ในแก๊งใน ฮิโรชิSMD เก่าที่ฟ้าเคยสร้างพอฮิโรชิแตกปุ๊บพอ SMD มันไม่ได้แตกหรอกมันผมให้ฟ้า มันย้ายไปทำฮิโรชิเพราะว่าผมไม่อยากให้มันทำที่นี่ มันก็เปลี่ยนเป็นฮิโรชิ
ดีครับ
พอแตกปุ๊บ
โอริกี้
น้องมันก็มาอยู่นี่ประมาณ3 4 5 คน พอมาอยู่เสร็จปุ๊บมันก็บอกว่ามันอะตัวมันก็ไม่อยากอยู่หรอก แต่ทีเนี้ยมันบอกมันไม่มีแก๊งไหนอยู่แล้วพี่ตอนนั้นผมก็เลยต้องเอาตัวรอด อันนี้เงินรับหลังกันเองอะแก๊งอย่างที่เขาบอกอะ ก็ยังไม่กดหรอกครับเดี๋ยวค่อยกด มันโง่มันขับไปเนี่ยมันก็เกมไม่ต้องกดหรอกไอ้ที่นี่มันโง่ มันคิดว่ามันขับเก่งกันอะที่ตำรวจไม่ตามอ่ะเฮ้ยกูมึงไม่ได้เก่งหรอกกูไม่ได้กดเคส โอ้ยเฮีย สภาพจะเหมือนว่าตัวเองขับเก่งกันนะอ่ะดูเดี๋ยวขับไปมันก็มันโง่มันก็เจอตำรวจแล้วเมื่อกี้เนี่ยคันหนึ่ง อ่ะมึงจะทำยังไงเอา กูอยากจะรู้เนี่ยอ่ะ จะโชว์ลายเฟี้ยวอ่ะ โอ้มันแม่นเกินเอาจริงๆนะถ้าผมส่งไปให้ ไข่หวานดูเนี่ยผมบอกตะวันบอกเดี๋ยวผมส่งให้ไข่หวานดู ส่วนเรื่อง ใบก็คือหลัง story อ่ะ ไอ้ผมที่ผมแจ้งอ่ะเดี๋ยวเขาเคลียร์หลังจบ story เขาบอก น่าจะโดน2กระทงอ่ะ เพราะว่าหนึ่งก็คือผมด้วยแล้วก็หลุยด้วยหลุยไม่เคยทำอยู่ ND ที่นี่และหลุยก็ไม่เคยอยู่ที่นี่ อันนั้นกรณีเคสหลุยนะเมื่อวานนี้ที่บัฟแล้วก็ของผมด้วยก็เป็น2กระทง3เฟือก ไอ้นั่นก็น่าจะไปหวานหนึ่งเนี่ยนะ